สวัสดีจ้า อีทเองจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ฟ้ามืดอึคือคือมาแต่เช้าๆ พุ้นเด้นี่นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงกว่าเนาะ ฉันก็มาเปิดคลิปวิดีโออยู่หลังบ้านแกเอ้ย ลมเย็นวอยๆ อยู่ ฉันว่าฝนตกอยู่ชัยภูมิ แต่ว่าก็ต้องตกอยู่โคราชแท้ๆ แหละ เพราะว่ามันลมเย็นมาแหม มันบ่มีฝนเด้บ้านฉัน แต่มันหักลมเย็นมาตั้งเค้ามาเฉยๆ นั่นนะ บู๊ย พวกแกสะออนใบแมงลักบ่ งามงามแม่ ฉันว่าจิตัดไปขายกำละ 5 บาทพะนะ มาจอบอยู่หลังบ้านแบบนี้บ่แม่นอะไรเด้แกเอ้ย จิมาหาเก็บใบแมงลักไปทำแกงหน่อไม้ผักรวมซั่นเด้ เมื่อวานนี้ไปเดินตลาดนัดไปเจอเขามาขายหน่อไม้อ่อนๆ ก็ยังว่า เอามาต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วแหละ หน่อไม้นั่นนะต้มไว้จืดแล้ว บาดทีนี้ฉันก็จิมาหาวัตถุดิบนั่นตั๊ว ใบแมงหลอกแมงลักก็เก็บไปตั๊ว มันหลายเนาะพี่น้องจ๋า ปลูกเอาเองกินเองนี่ละ มันยังมันปลอดภัยดีเนาะ 2-3 วันมานี่ก็บ่ค่อยร้อนเท่าไหร่เด้ อากาศดีอยู่ ลมเย็นวอยๆ ดีอยู่เนาะ เพราะว่าฝนมันตกอะนะ บ่ตกกลางวันก็ตกกลางคืนจนได้เด้ ช่วงนี้กำลังจะเข้าหน้าฝน ดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่น้อง แมวแขวหมูตัน ได้ใบแมงลักเสร็จแล้ว บาดทีนี้ฉันก็จะมาหยองใบยะนางนะจ๊ะ ใบยะนางนี่ก็ไปขอบ้านเขามาดอก คนข้างบ้านกันนี่แหละเนาะ ไปขอเขามา เขาปลูกไว้งามงามเป็นเคียของน่องอยู่แกเอ้ย ฉันก็ไปเด็ดมาจักกำบักใหญ่หนึ่งนี่แหละ ใบยะนางเนี่ยมันเป็นอะไรที่ปลูกติดยากมากๆ เลยเด้ แต่ว่าพอถ้ามันได้ติดแล้วนี่ โอ้ย กินเบิดปีเบิดแล้งพี่น้องเอ้ย กินเบิดคุ้มเบิดหมู่บ้านก็บ่ตาย ได้เด็ดกินตลอด อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบแกงหน่อไม้ที่ฉันเตรียมไว้ อ่านเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ก่อนจะไปแกงหน่อไม้ แม่ค้าขออนุญาตขายของกันจักคราวหนึ่งเด้อ อย่าฟ้าวรำคาญฉันเด้อ แกเอ้ย คนทำมาหากินเนาะ ใครที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ อยากมีหน้าขาวเนียนใสไร้สิวไร้ฝ้า สั่งซื้อชุดเซตครีมของเฮอร์เบิลไปใช้ได้เลยเด้อพี่น้องจ๋า มีหลากหลายราคาให้ลูกค้าเลือกนะจ๊ะ เริ่มเห็นผลตั้งแต่ชุดแรกที่ใช้เลย บอกเลยว่าใช้ดีจริงๆ เนาะ แม่ค้าการันตีคอนเฟิร์ม สำหรับ JS Jin Collagen Glow นะคะ มีโปรโมชั่น 4 กล่อง 1,000 บาท จัดส่งฟรี สนใจสั่งซื้อทัก Messenger เพจได้เลยเด้อ ทักอินบ็อกซ์ข้อความเพจไปเลย แม่ค้าตอบเองนะจ๊ะ มา บาดทีนี้มาบรรเลงแกงหน่อไม้กันโลดเนาะ แกงหน่อไม้ของฉัน ฉันก็ตั้งกระทะ ฉันจะแกงใส่กระทะ มันยังค่อยจะเห็นภาพชัดเจนดีเนาะ ฉันก็ใส่น้ำใบยะนางลงไป พอน้ำใบยะนางเดือดแล้ว ฉันก็ใส่เครื่องแกงนะจ๊ะ เครื่องแกงของฉันก็จะมีพริกแห้ง แล้วก็หอมแดงที่ฉันโขลก แล้วก็มีตะไคร้เนาะ พอใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ลงไปเลยจ้า รอให้น้ำเดือดจักพักหนึ่งก็ปรุงเครื่องเลย ใส่น้ำปลาร้าลงไป ปลาร้ายี่ห้ออะไรได้หมดนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ ตาชฎา ผงนัว โอ้ย คนเฒ่ามักหลายเด้อ ผงชูรสตาชฎานี่ กินมาตั้งแต่ปุดตะปูพุ้นเด้เดี๋ยวนี้ ในขณะที่ฉันกำลังแกงหน่อไม้ ฝนก็นำลงมา โอ้ย แกเอ้ย ชุ่มฉ่ำดีคักกะยังว่าเนาะ แถวบ้านฉันก็กำลังไถนาหว่านข้าวกันแซวซะเลย ฝนตกลงมาแบบพอดิบพอดีเลย พอน้ำอันนี้เดือดแล้วเนาะ เองก็เอาเห็ดใส่ลงไปเลยจ้า กะว่าหน่อไม้เครื่องแกงอะไรโอเคแล้วเนาะ เอาเห็ดใส่ลงไป บาดทีนี้ฉันก็จิใส่อันอะไรก็ หน่วยสาลีหรือว่าหน่วยงูเงี้ยวเนาะ ภาษาอีสานเขาจะเรียกว่างูเงี้ยว บ้านฉันเขาก็เรียกว่าสาลีแหละ หวานหวานเด้ ใส่แทนบวบได้เลยเด้อพี่น้องจ๋า ใครยังบ่เคยลองดูเด้อ กินดิบก็อร่อย ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยเด้ หน่วยสาลีนี่นะ แต่ว่าฉันชอบใส่แกงหน่อไม้ ฉันว่ามันหวานดีน่ะนะ สำหรับแกงหน่อไม้ของฉันวันนี้ฉันจิบ่ได้ใส่เป็นข้าวเบือเด้ ฉันจิใส่เป็นไอ้น้ำแป้งมันเอา แป้งมันนี่ก็เอาไปละลายกับน้ำก่อน แล้วยังค่อยเอามาเทใส่เด้อ ถ้าบ่งั้นแล้วว้าย เป็นก้อนคุลูขี้เหร่กินบ่ได้เด้อจ้า ข้าวเบือฉันบ่ได้แช่ข้าวเหนียวไว้ ก็เลยบ่ได้ตำ ใส่แป้งมันแทนก็ดีคือกันเนาะ เหนียวตุ้ยๆ ดียังอะไรนี่ กะว่าหน่วยสาลีสุกแล้ว บาดทีนี้เอาผักหวานใส่ลงไปเลยจ้า อันนะ คนๆ ให้มันจมจักหน่อยหนึ่งเด้อ ให้ก้านผักหวานมันสุกก่อน แล้วยังค่อยตบท้ายด้วยใบชะอมกับใบแมงลัก สุดเท่านั้นแกเอ้ย ตักข้าวสวยร้อนๆ มารอซดน้ำโกกๆ นำกันโลดเด้อ วันนี้ฉันก็จิทำแบบน้ำหลายๆ จักหน่อย อยากซดน้ำแหม อากาศฝนตกแบบนี้เนาะ อยากซดน้ำโกกๆ หั้นนะ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า แกงหน่อไม้บ่ถึง 20 นาทีก็ได้กินแล้ว เพราะว่าเองต้มหน่อไม้ไว้แล้วเนาะ ไม่มีอะไรยากถ้าเราคิดจะทำนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยพุ้นนะ บู๊ย สีสันแหม บาดแกงหน่อไม้แล้วแล้ว ฝนก็บ่หยุดตกเด้ แฮ่งกระหน่ำลงมาหนักคักกว่าเก่าอีก ประเด็นคือบ่มีข้าวแกเอ้ย ฉันต้องไปเอาข้าวอยู่บ้านแม่ฉันมากินเด้ ฉันยังค่อยจะได้กิน แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ฉันก็นั่งรอกินอยู่ทางนู่น เอาเข้าไป สรุปแล้วได้ตัดสินใจเดินผ่าฝนไปเอาข้าว แล้วก็เอาแกงหน่อไม้ไปใส่พาข้าวไว้พ่อกับแม่ฉันกินนำเนาะ วันนี้แม่ฉันนึ่งข้าวเหนียว ก็สิได้กินแกงหน่อไม้กับนึ่งข้าวเหนียวนี่แหละแกเอ้ย โอ้ย คักอีหลีเด้อนี่ ด้วยความที่ว่าหิวเนาะ รอฝนหยุดคือสิบ่ไหวดอกจ้า จัดไป <laughs> โพดโพอีหลี ป๊าด ที่เขาชุ่มฉ่ำอีหลีเด้อวันนี้ ดูแลสุขภาพนำเด้อพี่น้องแมวเอ้ย ฝนตกแบบนี้เนาะ